ไปข้างหลังค่ะ นะคะ แล้วก้มลง ให้มันอยู่ตรงกลางนะคะ เหยียดไปข้างหน้านะคะ เหยียดไปข้างหน้าค่ะ แล้วก็หันมาข้างหลัง เหยียดให้ตรงเลยนะคะ สามทีนะคะ ยืดตัวขึ้นสูงๆค่ะ สามทีค่ะ เขย่งขาขึ้นด้วยนะคะ ท่าต่อไปค่ะ ก้มลงนะคะ ให้สุดเลยค่ะ ท่าต่อไปค่ะ ห่างขานิดนึงนะคะ จับข้อศอกของแต่ละข้างไว้นะคะ เราสามารถก้มลงไปให้ชิดกับลำตัวเลยนะคะ ช่วยให้เลือดไหลเวียนเวียนได้ดีนะคะ ลงสมอง ท่านี้สามารถทำเช้าๆได้นะคะ ตื่นขึ้นมาจากที่นอนนะคะ ท่านสามารถทำได้ทุกท่านเลยนะคะ หลังจากหลังจากที่เรานอนหลับทั้งคืนนะคะ เช้าๆมาเราก้มศีรษะให้เลือดลง ไปที่สมองได้นะคะ กดหน้าท้องลงค่ะ โน้มลงตัวให้ให้ให้ได้มากที่สุดนะคะ ค่อยๆขึ้นค่ะ ค่ะ วันนี้รายการ Healthy Self ก็ได้หมดเวลาลง อีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยววันพุธหน้าเรามาพบกันอีกครั้งหนึ่ง วันนี้อาจจะ ขออภัยในที่ว่ามี Arabic Dance แต่ว่าพอดีเสียงเพลงไม่มีนะคะ ไว้โอกาสหน้าเราจะ มีเสียงเพลงแล้วก็ปรับปรุงให้ดีดีกว่านี้อีกนิดนึงนะคะ วันนี้ก็ขอขอบพระคุณน้องๆ สนามหลวงทีวี ดอท เน็ต ทุกๆท่าน แล้วก็ขอ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ได้ ชมรายการนี้มา แล้ว จะดีหรือไม่ดียังไง ช่วยกันติชมเข้ามาได้เลยนะคะ แล้วก็แนะนำมารายการนี้ได้